ยินดีต้อนรับกลับสู่ DRIVE CULTURE ช่องของคุณสำหรับทุกสิ่งเกี่ยวกับรถยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถยนต์ที่หลายคนรอคอยกันมาก นั่นคือ 2025 Toyota Fortuner Facelift ถ้าคุณเป็นแฟนของ SUV ที่ทรงพลังและอเนกประสงค์ที่รวมดีไซน์ที่ทันสมัยและความสามารถในการลุยไปได้ทุกที่แล้วแล้วก็ อย่าพลาดเพราะรถยนต์รุ่นนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เริ่มต้นที่ภายนอกกันก่อนเลย Toyota ได้ทำการปรับโฉมหน้าใหม่ให้กับ Fortuner ให้มีความดูทันสมัยและดูดันมากขึ้น กระจังหน้ากว้างขึ้นและมาพร้อมกับการตกแต่งโครเมียมที่ดูแข็งแกร่ง ด้านหน้ามีไฟหน้าเลดที่ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มทั้งความสว่างและการดีไซน์ที่ดูคมชัดและล้ำสมัย นอกจากนี้กันชนหน้าและช่องระบายอากาศก็ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้ดูดีกว่าเดิม เพิ่มลุคที่สปอร์ตและท้าทาย มาที่ด้านข้างของรถ Fortuner ยังคงรักษาดีไซน์ที่ทรงพลังและแข็งแกร่งไว้ แต่ก็มีการปรับรายละเอียดบางจุดเพื่อให้ดูทันสมัยขึ้น ล้ออัลลอยใหม่เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตให้กับรถ และเส้นสายบนตัวรถดูเนียนขึ้นเพื่อให้รถมีท่าทางที่สปอร์ตและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บันไดข้างได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถและยังคงความทนทานที่มาพร้อมกับความหรูหรา ด้านหลังของ 2025 Fortuner ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นการไฟท้ายใหม่ที่ออกแบบให้ดูเรียบหรูและทันสมัยมากขึ้น ขณะที่กันชนท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติและสอดคล้องกับดีไซน์ที่สปอร์ตของรถ และการเพิ่มแถบโครเมียมที่ประตูท้ายทำให้ Fortuner ดูหรูหรายิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร 2025 Fortuner Facelift มีการอัปเกรดวัสดุต่างๆ เช่นพื้นผิวที่สัมผัสนุ่มและเบาะหนังคุณภาพสูง ซึ่งทำให้บรรยากาศในรถดูหรูหราและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ รวมถึงหน้าจอ Infotainment ที่ใหญ่ขึ้นและตอบสนองได้ดีขึ้น ซึ่งทำให้การเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอข้อมูลดิจิตอลที่ทันสมัยและอ่านง่าย ความสะดวกสบายในการขับขี่ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เบาะนั่งที่มีความนุ่มสบายและพื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างขวางทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องที่ง่ายและผ่อนคลาย ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปยาวๆ Fortuner ก็ทำให้คุณรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง มาพูดถึงประสิทธิภาพกันบ้าง 2025 Toyota Fortuner ยังคงความสามารถในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ด้วยเครื่องยนต์ที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลที่มีพลังสูง ทำให้ Fortuner สามารถตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการลุยออกไปยังพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะลากจูงหรือขับขี่ในถนนที่ยากลำบาก รถคันนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างไร้ปัญหา ระบบการสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความสามารถในการลุยที่ไม่ทิ้งไปไหน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อยังคงเป็นจุดเด่นของรถคันนี้ ทำให้ Fortuner พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ด้านความปลอดภัย Toyota ยังคงมุ่งมั่นในการให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และ 2025 Fortuner ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมถึงฟีเจอร์ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามระยะทาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบป้องกันการชนระบบเหล่านี้จะช่วยให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมเกี่ยวกับการอัปเกรดเทคโนโลยีใน 2025 Fortuner หน้าจอ Infotainment ที่ใหญ่ขึ้นและตอบสนองได้ดีขึ้น พร้อมกับฟีเจอร์เชื่อมต่อที่สะดวกสบาย ทั้งการชาร์จแบบไร้สายและพอร์ต USB ที่มากขึ้นเพื่อให้คุณสามารถเชื่อมต่อและชาร์จอุปกรณ์ของคุณได้ตลอดเวลา ระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยให้คุณเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงและการฟังที่คมชัดทุกครั้งที่ขับขี่ โดยรวมแล้ว 2025 Toyota Fortuner Facelift เป็นรถ SUV ที่ไม่เพียงแค่มีความสามารถในการลุยที่ดีเยี่ยม แต่ยังมีความหรูหราทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งการขับขี่ในเมืองการท่องเที่ยว และการลุยออกไปในพื้นที่ทุรกันดาร หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน 2025 Toyota Fortuner Facelift น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่ติดตามชม DRIVE CULTURE อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และอัปเดตต่างๆ ในวงการยานยนต์หวังว่าจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไป และจนกว่าจะถึงตอนนั้นขับขี่ด้วยใจรักกันนะครับ